สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการคบเพื่อนที่ดีกันค่ะ เพื่อนที่ดีนั้นมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา ความสัมพันธ์ระหว่างคนเรานั้นไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของคู่รักแต่เพียงอย่างเดียว แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ทำให้แต่ละคนนั้นมีความสุข มีความหวัง และมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะถ้าคุณได้เพื่อนที่ดี มีคุณภาพ ต่อให้มีจำนวนน้อยแค่ไหน คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองต้องต่อสู้อยู่เพียงลำพัง ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า เพื่อนที่มีคุณภาพนั้นจะส่งผลอย่างไรกับคุณได้บ้าง ข้อ 1 เพื่อนที่ดีจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง และมีความสุขเมื่อได้อยู่ร่วมกัน บางคนอาจมีเพื่อนเป็นพันใน Facebook แต่เพื่อนจริงมีจำนวนแค่นับนิ้วได้ และเป็นเพื่อนที่พวกเขาอยู่ด้วย แล้วสามารถปลดปล่อยความเป็นตัวเองได้เต็มร้อย เหนืออื่นใด เพื่อนแท้ในจำนวนน้อยนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังมีใครคอยอยู่เคียงข้างคุณ ในวันที่รู้สึกว่าโลกใบนี้ช่างโหดร้ายกับคุณเหลือเกิน ข้อ 2 เพื่อนที่ดีจะคอยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กัน เวลาที่คุณมีความฝัน และคุณอยากสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริง เพื่อนแท้จะไม่แสดงความคิดเห็น แต่พวกเขาจะลงมือช่วยผลักดันให้คุณได้เดินตามความฝันทันที เหนือสิ่งอื่นใด เพื่อนแท้คือลมใต้ปีกที่จะคอยให้ความสนับสนุน และคอยสร้างพลังใจให้กับคุณได้ตลอดทาง ข้อที่ 3 เพื่อนที่ดีจะสร้างแต่ความสุขให้กับคุณ คำว่ามิตรภาพระหว่างเพื่อนนั้นควรจะมีความสุขอยู่ 80% และคอยพึ่งพาในยามทุกข์ 20% ไม่ใช่ว่าเจอกันในทุกครั้งก็มีแต่ปัญหามาให้คุณช่วย เมื่อมีความสุขแล้วก็จะลืมคุณไปในทันที แบบนี้ไม่ใช่คนที่เรียกว่าเป็นเพื่อนแท้ได้ เพราะเพื่อนที่ดีนั้นต้องสร้างเสียงหัวเราะระหว่างกันได้ด้วย ข้อ 4 เพื่อนที่ดีนั้นจะเป็นทั้งผู้ฟังและผู้ให้คำปรึกษาที่ดี แม้คุณจะมีเพื่อนแท้อยู่แค่คนหรือสองคน แต่คุณจะรู้สึกว่าคำปรึกษาของเพื่อนแท้ในจำนวนอันน้อยนิดนี้ช่างมีค่าสำหรับคุณเหลือเกิน เพราะพวกเขาจะรับฟังคุณอย่างตั้งใจ ไม่ตัดสินแทนคุณ และให้คำแนะนำที่คุณสามารถเชื่อใจและนำไปใช้ได้ ข้อ 5 เพื่อนที่ดีคือคนที่คุณไว้ใจได้ในทุกเรื่อง คำว่าไว้ใจในสังคมปัจจุบันนั้นแทบจะหาไม่ได้แล้ว เพราะทุกคนต่างมองแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ถ้าคุณมีเพื่อนที่ไว้ใจได้ในทุกเรื่อง และคุณเองก็เป็นคนที่เขาไว้ใจเหมือนกัน จงรักษามิตรภาพนี้ไว้ให้ยาวนาน เพราะเพื่อนแบบนี้จะมีอยู่ไม่กี่คนในโลกของคุณ ข้อ 6 เพื่อนที่ดีคือคนที่มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี วิธีเลือกเพื่อนที่ดีไม่ต้องดูอื่นไกล ถ้าคุณอยู่กับเขาแล้ว คุณรู้สึกว่าได้พลังบวกจากเพื่อนคนนี้ เพราะเขามีทั้งสุขภาพกายและใจที่ดี ก็ขอให้คบกันไว้นานๆ แต่ถ้าคุยกับเพื่อนบางคนแล้ว รู้สึกว่าต้องรับพลังด้านลบมาจากพวกเขา ต้องกลับมานั่งคิดถึงคำพูดของเขาที่เรารู้สึกไม่เห็นด้วย แบบนี้แล้วขอให้ห่างๆไปเสีย เพราะสุขภาพใจที่ไม่ดีก็จะพาเรารู้สึกแย่ไปกับเขาด้วย ขอบคุณบทความจากสนุก .com ขอบคุณค่ะ